1. วิธีเย็บแบบล่องหน เทคนิคเข็มล่องหนนี้ถูกคิดค้นมาเพื่อเย็บแผลโดยไม่ทิ้งรอย จนถูกนำมาประยุกต์ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้า เช่นการแก้ไขความยาวแขนเสื้อ ขากางเกง หรือซ่อมแซมรอยขาด แสดงถึงภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคนโบราณ ด้วยการเย็บแบบเฉพาะที่จะซ่อนด้ายไว้ทั้งหมด ทำให้งานออกมาเรียบร้อยสวยงาม 2. ซ่อมแซมและดัดแปลงเสื้อผ้า เสื้อขนเป็ดขาด หาผ้าหนุนด้านใน แล้วใช้การเย็บแบบซิกแซกสลับไปมา โดยพันด้ายคู่ให้แน่น เพื่อซ่อมแซมรอยขาดให้กลับมาเรียบร้อย 3. กางเกงขากระดิ่งเป็นขาเดฟ หาจุดกึ๋นกลางขา พับครึ่งแต่ละด้านให้เท่ากัน แล้วเย็บแบบไขว้ขึ้นไป โดยใช้ด้ายสีเดียวกับกางเกง เมื่อเย็บเสร็จ สามารถติดเครื่องประดับเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเพิ่มความสวยงาม 4. กางเกงนอนขายาว ไม่ต้องตัดทิ้ง แค่วัดส่วนที่ยาวเกินไปแล้วทำเครื่องหมายไว้ จากนั้นใช้การเย็บแบบไร้รอยต่อ หรือเข็มยาว โดยเย็บตามแนวที่วาดไว้ให้ฝีเข็มเล็ก ถี่ และสมมาตรทั้งสองข้าง เมื่อเย็บเสร็จ ดึงด้ายเก็บให้เรียบร้อย ส่วนที่เกินก็จะถูกพับเก็บเข้าไปด้านใน ทำให้ขากางเกงสั้นลงอย่างเรียบเนียน โดยไม่เห็นรอยเย็บ หากมีส่วนไหนที่ต้องการปรับเพิ่มเติม หรืออยากให้ช่วยเรื่องอื่นๆ บอกได้เลยนะคะ